ค่ะพวกเราทุกๆคนนะคะนะคะวันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้อาจารย์แอดแบบเปิดการเรียนการสอนแบบใหม่ขึ้นมานะคะและวันนี้พวกเรานะใครมาแล้วก็สามารถที่จะแชร์บอกเพื่อนสามารถที่วันนี้สามารถที่จะแชร์ไลฟ์ได้นะคะเพราะสิ่งสำคัญคือวันนี้เนาะมีเหตุผลที่วันนี้ค่ะคนเราเนี่ยไม่สามารถมีรายได้หรือว่าไม่สามารถสำเร็จบนโลกธุรกิจของความงามได้เราลองดูว่าเราว่าเราเนี่ยเช็คดูว่าตัวเรามีไหมดังนั้นวันนี้นะคะอาจารย์แอดต้องบอกกับทุกๆคนนะว่าสำคัญมากๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเราดังนั้นอ่าเดี๋ยวอาจารย์แอดขอเช็คดูนิดนึงนะคะว่าในหน้าเพจนะเป็นยังไงบ้างถ้าใครมาแล้วเรียกเพื่อนมานะจ๊ะ <laughs> นะคะโอเคไหมคะถ้าโชคดีมากๆเลยนะคะว่าเสียงนะคะไม่ติดไม่ขัดถูกไหมคะเสียงไม่ติดไม่ขัดและสิ่งสำคัญก็คือว่า เราเนี่ยได้เรียนรู้กันแบบใหม่ด้วยและหลายๆคนนะคะก็บอกอาจารย์แอดว่าโหยอาจารย์แอดมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเลยแน่นอนค่ะนะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยเราลองมาเช็คกันนะคะว่าทำไมบางคนเนี่ยทำธุรกิจความงามเนี่ยรุ่งมากๆเลยแต่ทำไมบางคนเนี่ยเขาไม่สามารถ success ได้นะอ่านะคะอ่าต้องแสงเยอะไปหน่อย <laughs> นะคะอ่าตอนนี้ดีดีขึ้นแล้วนะคะดังนั้นวันนี้นะพวกเรามาดูกันนะคะว่า
รุ่งมากๆเลยแต่ทำไมบางคนเนี่ยเขาไม่สามารถ
ถ้าวันนี้เนี่ย
success
เราลองดูนะคะว่าธุรกิจที่เราอยู่หรือธุรกิจความงามที่เราทำอยู่เนี่ยค่ะมีองค์ประกอบหรือมีปัจจัยความสำเร็จหรือว่าปัจจัยอะไรเหตุผลอะไรที่วันนี้คนเราไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่า อืมเราก็เป็นผู้หญิงนะเราก็ชอบความงามอยู่แล้วเราก็ชอบที่จะ ดูแลตัวเองอยู่แล้วเราก็ชอบอยากที่จะทำให้คนอื่นเขาสวยอยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญคือทำไม บางคน หรือหลายๆคนอาจารย์ต้องพูดอย่างนี้นะคะเขาถึงไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะ จะต้องบอกก่อนนะคะว่าที่มาที่ไปของอาจารย์เนี่ยคือเป็นคนที่หนึ่งเลยนะคะถ้ามาในเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์ของการนวดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเออมันช่วยแก้ไขได้แต่สิ่งสำคัญคือวันนี้เนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะคนก็เชื่อหมอถูกไหมคนก็เชื่อผู้เชี่ยวชาญและในสิ่งสำคัญคือพอคำว่าคนเชื่อผู้เชี่ยวชาญ เอ่อเราก็เอาหน้าของเราเนี่ยเอาแบบถ้าผู้หญิงอยากสวยใช่ไหมก็ไปหาคุณหมอไปให้คุณหมอดูแลแต่สุดท้ายนะคะเราก็เหมือนกับต้องแบบคือมันต้องไปต่อเนื่อง อาจารย์แอดเองก็มานั่งคิดว่าและ พอมาเจอกับสกินแคร์นะคะหลายๆตัวเราก็มีจุดที่เรารู้สึกว่า ถ้าสกินแคร์พวกนี้มันใช้ดีจริงๆและสิ่งสำคัญคือเวลาคนที่เขาไปใช้เนี่ยเขาได้รายได้หลายทางประเด็นคือประเด็นคือพวกเรานะคะเขาได้รายได้หลายทางมันจะดีขนาดไหนนะคะอ่านะคะใครมาแล้วนะคะเรียกเพื่อนมาเสียงอาจารย์ชัดไหมคะ อ่านะคะเสียงอาจารย์ชัดมากใช่ไหมคะโอเคนะคะ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเอามาให้ดูนะว่าเวลาที่ เราเนี่ยอยากรู้ว่า เอ๊ะบางคนเนี่ยเขาก็ชอบนะอาจารย์แอดเขาก็ชอบที่จะดูแลตัวเองชอบที่จะเอ่อ เรียกว่าอยากจะสร้างรายได้อยากจะสร้างอาชีพอยากมาในธุรกิจความงามแต่ว่าอย่างที่อาจารย์แอดบอกคุณนะคะว่าถ้าตอนนี้ในธุรกิจของความงามและถ้าเรามีแค่องค์ความรู้แค่ความงามเฉพาะด้านที่เรารู้เท่านั้นมันก็ไม่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะอันนี้คือเรื่องจริงนะอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าหลายคนค่ะตกหลุมพรางว่าวันนี้ตัวเขาเองไม่สามารถที่จะ ก้าวข้ามผ่านว่าเ, เรียนรู้มาหลายอย่างแล้วศาสตร์แขนงไหนก็รู้มาหมดเรียนมาหมดเอาไว้ง่ายมีแทบจะเป็นสิบครูร้อยอาจารย์ที่จะสอนเขาได้แต่เขาไม่สามารถทำให้ ธุรกิจหรืออาชีพที่เขาเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จได้เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันนะคะว่าอะไรเอ่ยที่วันนี้เราไม่สามารถหลายคนเนี่ยตกหลุมพรางตรงนี้แหละนะคะหลายคนตกหลุมพรางตรงนี้ว่าไม่สามารถที่จะสำเร็จในธุรกิจความงามได้เดี๋ยวเราลองมาเช็คดูนะอาจารย์แอดจะบอกว่าวันนี้ค่ะอาจารย์แอดจะเอา case study ให้พวกเราได้ดูกันนะจ๊ะว่าเวลาที่มาเรียนกับอาจารย์แอดนะ และหลายๆคนก็บอกว่าอุ๊ยอาจารย์แอดเวลาที่มาเรียนกับอาจารย์แอดแบบเหมือนกับว่าจับมือทำแล้ว เห็นผลลัพธ์แบบไหนยังไงก็อยากที่จะอยากที่จะให้แชร์นะคะอยากที่จะดูแลตัวเองด้วยอยากที่จะเอาไปสร้างรายได้ด้วยอยากที่จะไปสร้างอาชีพด้วยดังนั้นได้เลยจ้ะนะคะอาจารย์แอดจัดการให้นะ เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรที่ใหม่ๆเราก็ต้องทำ <laughs> อะไรที่ใหม่ๆเราก็ต้องทำนะคะอืมนะคะอาจจะมีค้างบ้างอะไรบ้างนะคะพวกเราให้อภัยกันเนาะดังนั้นวันนี้นะคะอาจารย์แอดก็ต้องบอกกับพวกเรานะคะว่า ถ้าวันนี้เนี่ย เราอะนะคะรู้สึกว่าวันนี้เราอยากดูแลตัวเอง แต่สิ่งสำคัญคือ การดูแลตัวเองอย่างเดียว การมีรายได้ทางเดียวหรือวันนี้อาชีพในเกี่ยวกับความงามทำไมบางคนไม่ประสบความสำเร็จทำไมบางคนเขาถึงไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีเดี๋ยวเรามาดูนะคะอืมเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวอาจารย์แอดให้ดูเราให้ดูนี้นะคะ อืม
ว่าไม่สามารถที่จะอืมเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวอาจารย์แอดให้ดูเราให้ดูนี้นะคะ อืม
ได้เห็นไหมคะว่าเนี่ยค่ะเป็นเรียกว่าการที่วันนี้ค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะต้องบอกก่อนอย่างนี้นะพวกเราว่า ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาสวมความงามนะคะอยากดูแลตัวเองมาเรียนนวดหน้ามาปรับรูปหน้ามาทำให้หน้ากระชับขึ้นและสิ่งสำคัญคือสุดท้ายเขาก็มาสร้างอาชีพมาสร้างรายได้ดังนั้นวันนี้อาจารย์แอดเห็นนะคะว่าหลายคนเนี่ยในการเริ่มทำธุรกิจนะอาจารย์ต้องพูดอย่างนี้นะคะว่าเราอย่าเริ่มตามกระแสข้อแรกเลยเนี่ยแหละคือปัจจัยสำคัญคือเราอย่าเริ่มตามกระแสสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะนักเรียนของอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะนะคะเป็นยังไงบ้างคะนะคะวันนี้มาทักทายกันได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะทุกคนว่า วันนี้นะคะอาจารย์แอดเองนะก็มาเพื่อที่จะมาสอนพวกเราว่าวันนี้ในเรื่องของสุขภาพและความงามค่ะยังคงเป็นที่นิยมมากๆแต่สิ่งสำคัญคือแต่สิ่งสำคัญคือวันนี้มันไม่ใช่ที่บางคน จะประสบความสำเร็จและบางคนจะสร้างรายได้ได้เพราะอย่างแรกเลยคือเขามาตามกระแส มาตามกระแสคืออะไร คือเอ่อ เห็นอันนั้นมาก็เอาเห็นอันนี้มาก็เอาอยากจะทำบ้างแต่ใจ ข้อสองเลยนะไม่ได้รักจริงๆเพราะว่าอ่ะให้คุณลองสังเกตนะคะให้คุณลองสังเกตนะว่าเราเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะว่า ถ้าสมมติว่าวันนี้เรานะเริ่มที่จะ อชอบอะไรบางอย่างเนี่ยบางทีเรายังไม่ได้คิดเลยว่าเราจะทำให้มันเป็นรายได้บางทีเราไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันจะเกิดเป็นรายได้ได้ยังไงมันจะเห็นผลลัพธ์ จากอะไรเราก็จะไปหาข้อมูลจะไปดูข้อมูลดูได้ทั้งวันทั้งคืนนะคะหรือว่าไปศึกษาเรื่องนั้นได้ตลอดแล้วเราสนุกด้วยที่จะทำกับมันคือใจมันรักอะคือใจมันรักคือใจมันอยากที่จะทำนะคะแต่สิ่งสำคัญคือวันนี้นะคะที่อาจารย์บอกนะว่าคนที่เขาเนี่ยไม่สามารถสร้างรายได้หรือประสบความสำเร็จได้นะคะจากธุรกิจความงามก็ต้องบอกนะคะว่าไม่ใช่ไม่เก่ง ไม่ใช่ทำไม่เป็นแต่เป็นเพราะว่า ทำไม่มากพอหรือว่าเขามาด้วยใจที่รู้สึกว่า มัน ทำตามกระแสอะนึกภาพออกปะทำตามกระแสทำตามที่แบบว่าเออคนอื่นทำฉันก็อยากทำคนอื่นเอ่อชวนมาฉันก็อยากมาแต่ว่าใจฉันเองก็รู้สึกว่าแบบ แบบไม่แน่ใจอ่ะลองลองทำไปก่อนลองลองทำไปก่อนแบบนี้ค่ะนะคะอ่ะนะผู้หญิงหลายคนจะรู้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าสิ่งหนึ่งเลยอาจารย์เห็นผู้หญิงสไตล์หลายคนนะที่วันนี้นะคะเอ่อเรียกว่า ชอบดู การแต่งหน้าโดยที่วันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะจากการแต่งหน้าแต่ชอบไหมชอบชอบดูไหมชอบแล้วก็รู้สึกว่าอยากศึกษาแต่พอมันมาสร้างเป็นอาชีพขึ้นมา เหตุผลที่คนไม่ประสบความสำเร็จนอกจากที่เขาจะ ไม่ได้รักนะ เขาจะหวังตัวเงินหวังแบบเฮ้ยมาปุ๊บคาดหวังเลยตัวเงินต้องได้เท่านี้ตัวเงินต้องได้เท่านี้สิ่งที่อาจารย์แอดจะบอกนะพวกเรานะวันนี้อาจารย์แอดมีลูกศิษย์ลูกหานะเดี๋ยวอาจารย์แอดจะโชว์ภาพให้พวกเราดูว่าวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาที่มาเรียนกับอาจารย์แอดนะคะเขาสามารถที่จะ ทำดูแลตัวเองได้และดูแล คือเอาไว้ง่ายเลยดูแลตัวเองก่อน อ่ะ ให้ดูภาพนี้นะคะเห็นไหมคะ โอเคไหมอืมนะคะ พวกเราเห็นไหมว่าวันนี้นะคะคนที่ เขาดูแลตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็ใส่ใจตัวเองทำด้วยความรักนักเรียนของอาจารย์แอดนะคะคนนี้นะมาเรียนนวดหน้านะคะเป็นผลงานนะเขาสามารถยกกระชับปรับรูปหน้าได้เลยพวกเราเห็นไหมฝั่งไหนที่ยกขึ้นเห็นไหมคะเห็นไหมชัดเจนไหมพวกเราเริ่มรู้สึกแบบอืม